สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มาแล้วนะครับ ปืนลูกซอง SAIGA สิบสอง นะรุ่นนี้คือ สิบสอง ซี นะครับ ปืนปลอดภัยนะตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เลย ปลดแมกกาซีน แล้วก็ดูในรังเพลิงนะครับ ปืนปลอดภัยนะฮะ SAIGA สิบสอง นะครับ เรียกว่าจับปุ๊บนี่โหเป็นผู้ก่อการร้ายนะ เอ เค สี่สิบเจ็ด เลยนะครับ ความยาวลำกล้องนะครับปืนกระบอกนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นิ้ว นะพานท้ายก็สามารถที่จะพับได้นะครับ กดเพื่อที่จะพับพานท้าย นะเท่ๆเลยนะครับ นี่ นะครับ รูปทรงเนี่ยก็คืออาก้าเลย นะคารานิคอฟ เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ มีลาย Picatinny ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ สามารถที่จะ ติดอุปกรณ์เสริมได้ แต่ผมว่าเปลือยๆแบบเนี้ยเท่ดี แล้วก็ศูนย์สามารถปรับได้นะครับ ทางด้านขวาของตัวปืน นะดูนะครับชัดๆ โอ้โห นี่คือปุ่ม safe นะครับ กดลงก็คือปลด safe ผลักขึ้นก็ safe นะครับ นะเข้า safe นะครับ ได้ feel ของอาก้า แมกกาซีนนะครับที่เห็นอยู่นะครับ จุได้ แปด นัด นะครับ จุได้ แปด นัด การตบแมกกาซีนเข้าตัวปืนเนี่ยต้องใช้ความรุนแรงนะเรียกว่าดิบเถื่อน นะตบเบาๆเนี่ยไม่เข้านะครับ ต้องกระแทกพวกเข้าไป นะกดปุ่มนะครับ ก็ปลดแมกกาซีนออกมานะผมชอบนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับเรื่องการทดสอบกันนะยิงไปเนี่ยกล่องกว่าๆนะครับ ในคลิปด้วยแล้วก็นอกคลิปด้วยนะไม่มีอาการติดขัดแม้แต่นัดเดียวนะครับกับปืนกระบอกนี้
ต่อไปนะครับนี่เลยนะครับปืนทรงโจร ไซก้า นะกระบอกนี้นะครับจุไปแปดนัดนะครับด้วยลูก Bullet Master ยิงที่เป้าระยะประมาณสิบเมตรนะครับ ชอบ นะทรงแบบโหดมากเลย แอบนะครับ เบาๆเนี่ยไม่เข้านะครับจะต้องใช้การกระแทก ตบพวกเข้าไปนะ ขึ้นลำ เรียบร้อยนะครับอ่ะลองดูนะครับ จำนวน เต็มแมกกาซีนเลยนะครับ อ่ะลองดู ยิงจบ ปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อยโอ้โหมันมากเลย นี่เจ้าของปืนอยู่นี่ นะครับเดี๋ยวเชิญฮะมาเลยฮะโอ้โหมันมาก สุดยอดนิ่มนวล
นิ่มนวล
ไม่ติดเลย
และกลุ่มดีมากเลย
กลุ่มแบบโอ้โหกระจุกตัวแบบดีมากเลยฮะ โอ้โหปืน ไซก้านะเยี่ยมจริงๆนะครับยอดเยี่ยมมากนะฮะกลุ่มของไซก้านะครับนี่นะฮะ ผมใช้ซูมเอานะก็อาจจะสั่นนิดนึง นะกลุ่มดีมากนะครับต่อไปให้พี่แปดนะครับทดสอบปืนไซก้านะครับสามนัดผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัย กลุ่มกระสุนนะครับ นู่นนะครับ กลุ่มดีมาก นะ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ ติดใจนะครับ ขอชุดหนึ่ง นะ กับตัว Saiga ตบเข้าไปนะ พร้อมนะครับ ปลด safe เรียบร้อย มาจำนวน แปดนัด มีอีกนะครับ ขออนุญาตวาง อ่ะ วาง อีกแม็กหนึ่งนะ ติดใจ ตบ พัว อ่ะ โอเค ใหม่ชุดหนึ่ง หมด เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อย อือหือ จะบอกว่าเป้านี่โบไปเลยนะครับ เป็นรูไปเลยนะ เป้า โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ เดินออกไปไม่ได้ นี่ ของชอบเลยนะ ลูกซอง อ่า โอเคฮะ กำลังใจนะครับ ด้านหลังนะ ทั้งสองท่านนะครับ พี่ชำนาญกับพี่แบท นะ โอ้โห ชอบจัง ปืนลูกซองนะครับ Saiga เพิ่งเคยยิงครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เลย ติดใจ พี่ชำนาญบอกว่าเอาให้หมดนะ ย่อยไปเลย นะครับ อีกแม็กหนึ่งกับตัว Saiga นะ ได้เลยนะ บอกเลย พัว นะ ตบนะครับ อืม ใช้ความรุนแรงนิดนึงนะครับ ตบเรียบร้อย ฟับ ป้อนลูกเข้ารังเพลิงนะครับ อ่า พร้อมนะครับ ชุดหนึ่ง หมด เรียบร้อยนะครับ ยิงเพลินมากนะ หมดแบบไม่รู้ตัวนะครับ ปืนปลอดภัย ทดสอบจบลงไปโอ้โหอิ่มๆเลยสะใจเหลือเกินนะครับปืนปลอดภัยนะนี่นะครับ Saiga สมชื่อเลยฮะพี่ชำนาญบอกว่ากระบอกต้องลอง นะย่อยเรียบไม่มีติดขัดเลย
ครับ
นะครับดูโอ้โหยิงผ่านฉลุย แต่ recoil ครับพี่แบทฮะสัมภาษณ์หน่อย recoil
น้อยครับ
น้อย
ยิงสนุก
อ่ายิงสนุกนะครับกระบอกนี้ไม่ติดขัด
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นกระบอกที่พี่ชำนาญเนี่ยยิงบ่อย
ใช่ครับยิงบ่อยกระบอกนี้ยิงบ่อย
นะ บ่อยมากนะครับบ่อยมากนะเมื่อก่อนอาจจะติดขัดนิดเล็กน้อย
ใช่ครับ
ตอนนี้คือผ่านหมดแล้ว
ผ่านหมดแล้ว
นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อนุเคราะห์ตัวปืนมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับขอบคุณนะครับผมครับมาครับโอเควันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ